ค่ะ วันนี้จะไปไหนคุกก้า
ไปนะ
ได้ยัง หน้าไม่ตาตาย
เอาไม่เป็นไรธรรมชาติ
ว่าจะไป ใส่ ที่นา
ต้มกุ้งที่นานะคะ
ที่ว่าจะได้
น้องจะ
จะ
เป็น
ได้
คลองเป็น
พรุ่งนี้ไหม
มันจะเป็นคลอง
ใส่ไว้ตอนเย็นวันนี้พรุ่งนี้ ค่อยไปยาม
อ่าฮะ
ไปยามก็คือไปกู้ นะ
เป็นตลาดนัดเลยตลาดนัดย่อม
โอ้ปลานิลจะ ไก่โต้งไก่โต้ง
ว้า
ค่ะนากุ๊กก้าไม่อยู่ไกลนะคะอยู่ในหมู่บ้าน
ไปหมด
<laughs>
ไปเล่นหน้าเหรอ
เลย
<laughs>
ไป
อย่างเนาะคุณอะไรเนาะ <laughs> ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
นี่ค่ะ
ไม่ไหวเลยสิเจ้าหมา
นากุ๊กก้า
ดู10 ล้อลงเป้งเลย
นาอยู่ตีนบ้าน
ใกล้บ้านก็สบายอย่างนี้แหละ
โอ้ เอ้ย
โอ้ย
พ่อไงหลังหนูกลัว
ซอก น้ำซอก
ถึงแล้วครับ
พ่อตาเขาชินไง เขาเคย ไก่ต๊อก
ไม่ใช่ไก่บ้านไม่ใช่ไก่ต๊อก
ไก่บ้าน
โอ้ทุเรียนของเราเป็นไงเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกุ๊กก้ากระทะด้ามครับเจ้าเดิมวันนี้กุ๊กก้ากระทะด้ามจะพาไปใส่ตุ้มกุ้งนะครับ มาดูซิว่า จะได้ อาหารเย็นสำหรับพรุ่งนี้ไหม
ใช่
อาหารเย็นสำหรับพรุ่งนี้
ใช่เพราะว่าวันนี้เราใส่ตอนเย็นไง
<laughs> เก็บพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่พรุ่งนี้เช้าเราก็ไป อาหารเช้าหรือเย็นนะครับ
ปืนของเล่นเหรอครับ
ครับ ไหนตุ้มกุ้งมันเป็นยังไง
ก็
ตุ้มเขาเรียกตุ้มเหรอ
ใส่ ตุ้มกุ้งที่ สั่งมาจากลาซาด้า
ผมมาจากลาซาด้านะครับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด9ตุ่มนะคะ
ครับโดนพี่แบร์ขย่ำเล่นไป
ตอนแรกมี1อัน
หนึ่งอันเสียหายหมดเลย
ไม่ใช่ดิ ตอนแรก
ไปนู่นดีกว่า
ไปเลย
มี9 อันแต่ตอนนี้มี8อัน
ไปที่ บ่อ
นู่นครับ
กลางนากันดีกว่า
อุ้ย ไป
พี่เคจะกิน
คุณแม่ช่วย
นี่เหยื่อมันเหรอ
เหยื่อมันครับ
ว้าว
อันนี้เป็นลำครับ
อือฮะ
ลำคั่ว
ระวังโดน นี่นะคะ
แล้วก็ใส่
เหยื่อต้มกุ้ง
ปลาร้า
ว้า
ใส่ข้าวคั่วนะครับ
ไป
เดี๋ยวสูตรมันเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่ง
โอ้โหโคตรเหม็นเลยครับทุกคน
ปลาร้าหอม
ใช่แต่ ผม เกิดน้ำ
ค่ะ นี่ระหว่างทาง ดูสับปะรดค่ะปลูกเอาไว้ ปลาพงสะพัดเร็วๆพงสะพัดไม่ช่วยแม่ถือ นี่ข้าวกำลังเขียวเลยค่ะ แล้วต้นกะเพราหนูอ่ะ
ต้นเดียวก็ตัดโดน
ต้นกะเพราเหรอ
ครับ
คนมาตัดหญ้าให้ควาย
โอ้
เหยียบเรียบร้อยแล้ว
ข้าวสวยมาก
เหยียบเรียบร้อยแล้ว
ฝั่งนี้เป็นนาหวานไม่ค่อยสวย
อันนี้นาดำนะคะ
นาดำจะสวยมาก
อันนี้นาหวาน
นาดำจะสวย นั่นไงนาดำ โอ้โหแต่ก็คันอยู่
หลังจากที่เราหมักเหยื่อเสร็จนะครับ สูตรหมักเหยื่อนะครับมันก็จะมีลำสด เอาคั่ว ไข่ไก่ ปลาร้านะครับ นำลำสดนี้ไปคั่วให้หอม แล้วก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับปลาร้าให้ชุ่มให้เปียกเหมือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ทิ้งไว้ ตอนเช้า ทำตอนเช้านะครับแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ตอนเย็นเราก็เอามาใส่เนี่ยด่างเขียวนะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยม บางคนก็จะทำเป็นถุง แบบหนังยางรูดก็มีก็ได้แล้วแต่ถนัดอันนี้ผมถนัดแบบนี้ ผมก็เลย ใส่
หมูกระดักหมูกระดักหมูกระดัก
พอประมาณนะครับ เนี่ยกลิ่นนี่หอมมากเลย รัดด้วยยาง นี่ครับรัดด้วยยาง รัดด้วยยางเสร็จแล้วก็ ใช้เชือกฟางผูก ครับ บางคนเขาก็จะทำเป็นลวดนะครับแต่ว่าลวดผมว่ามันบางทีมันติดด่างไอ้ตุ่มเนี่ย แล้วเราก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปรูนั้นแล้วมาผูกรูนี้นะครับเพราะว่ารูนั้นมันมีน้ำปลาร้า <laughs> ผูกไว้ข้างบนนะครับ มันจะได้อยู่จุดศูนย์กลาง แวบ แวบ ผูกทบไว้นะครับเอาไว้ดึง นี่นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วเราก็
โยนลงไปเลยเหรอ
ไม่ต้องโยนก็ได้
ว่าใช้ไม้เนี่ยครับ
โยนก็ได้
ใช้ไม้เนี่ย
เราก็จะใช้ไม้อย่างนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อทางนั้นไม่ใช่นะเอาทางแหลมๆเอาทางแหลมๆนะพ่อ
พอยืมหน่อยพอยืมหน่อย เปล่านี่นะครับ พอจะเอาทางนี้จ้ะพอจะเอาทางนี้จ้ะ
ไป เอาทางนี้ ไม่ใช่
นี่นะครับ
อ่ะ
อย่างนี้
หลบคุณแม่หน่อยครับ
เราก็จะ ยื่นไปอย่างนี้นะครับเอาหล่น ผมไม่ได้เอาไม้มานะปกติไม้มันจะมีแง่มนะครับ
น้องอย่าไปใกล้น้องน้องตกน้ำนะ
ก็ได้ไงไม้
ผมก็จะ เอาไม้ยาวนิดนึงนะครับปกติ
ก็นี่ไงไม้
ลืมเอาไม้มา
นี่ไง
ตึม
นี่ครับ
ไม้ที่พ่อบอก
ก็โยนไป
โยนลงไป
ถือไม้พ่อหน่อย
เขาบอกว่าใช้ทางนี้ทางเข้ม
ถึงแล้วเราก็ผูกไว้นะครับ
น้องอย่าไปเกี่ยวมันนะ
ดูก่อนว่าระดับน้ำเท่าไหนถ้าเราลงไปทางนี้
อย่าทำแรงปลาพ่อก็หนีหมด
เออ
หนึ่งหลังเสร็จแล้วนะ
ถ้า
โอเค
ครับ
เราลงไประดับนี้
อ่ะล้างต่อไป
เราก็จะ
แล้วเราก็
ระดับตรงนี้
ทำหลังต่อไปจริงๆเราทำ ห่อทีเดียวนะครับแล้วก็ผูกทีเดียวแล้วก็ถือไปวาง ตามหมายแล้วเลยนะครับแต่อันนี้ทำให้ดูก่อน
อือฮึ
โอเคครับ หมักเขาเรียกอะไรหมักให้มันแบบว่าไม่ถึงกับเน่านะให้มันแบบว่ากลิ่นตุๆนิดนึง
อือฮึ
แล้วเราก็มาห่อ แล้วเราก็ลองเอามาใส่ดู สูตรนั้นไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เคยลอง
เหมือน
สูตรนั้นจะน่าจะเป็นพวกปลานาง ปลาขยงพวกปลาที่มันชอบกินเนื้อน่ะปลากดอะไรเนี่ยจะชอบเข้า
พ่อคิดว่าระดับน้ำอ่ะที่สำหรับเด็กอ่ะ จะเท่าไหร่ ระหว่างเท่านี้หรือเท่านี้
สองเท่าเลยมิดหัวเลย
ระดับเด็กนะไป
ครับ
ระดับเด็กที่ลงได้อ่ะ
อ้าวพ่อลืมเอา เดี๋ยวพ่อตัดเชือกไว้หรือเปล่าไม่ หลังจากที่เราใส่ อาหารเสร็จแล้วนะครับผูกในลักษณะนี้เช็คดูให้ดีว่าข้างล่างผูกยังผูกแล้วโอเค ลืมไม้มันจะเป็นง่ามนะครับผมลืมเอามาก็ ใช้ นี่นะครับ ปลาไม่อยู่ไกลฝั่งหรอกครับ ปลาเล็ก
แค่อย่าไปใกล้มากนะลูกหรือตกน้ำ
โย นจุ่ม
มันความลึกระดับไหนมันก็ต้องวัดแบบ
ปล่อย มันก็จะจมลงไปของมันนะครับ พยุงนิดนึงบางทีอาหารมันหนักข้าง
เอ้ยยูกับ แมน
แล้วก็ทำไงต่อคะ
ก็ผูกไว้
มัด อือฮึ
ผูกไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยหลังที่สอง ถ้าเอาเชือกฟางสีแดงก็ดีนะมองเห็น
อือฮึ
เฮ้ยผิด ทางแล้ว
เอาไหนบอกให้ยกมาให้พ่อด้วย
ก็ เขาบอกว่าต้องจับตรงนี้
เลยก็ได้ หนึ่งสอง ขึ้น
ไม่เป็นไรไปมัน
โอ้ยตัวสายนี่สั้นพอดีเลย
มัดกับกิ่งไม้
ไปว่าอะไร
แปลว่าเจ็บนะ
อ๋อ
ก็แปลได้อยู่
ไปได้อยู่
ไม่ค่อยแปลได้มาก
นี่เหลือ
นะ
หมดแค่นี้ใช่ไหม
โอ้มันแปดหลังหลังที่เก้า
พ่อกล้าก็รู้ดิว่า
ไอแบก
ครับ
ตรงเนี้ย ปลามัน ชุ่ม
โอ้น้ำจะล้นมาแล้วนะคะ น้ำจะล้นมาแล้วนี่
แต่มันก็เจ็บอยู่นะหญ้าคัน หญ้ามันคันมากเลย ทุกคนครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับเผื่ออาจจะตกน้ำก็ได้
อือฮึ ใช่ค่ะ
เหมือนใครเหมือนพี่แค่
ใช่เหมือนผมนี่แหละ
ดูดิน้ำจะชนกับที่เรายืนเลยอะจะล้นมาในนาเราแล้วเนี่ย
ตอน
เดือนหน้า
นั้นผม
สิ้นเดือนนี้แหละเร็วๆนี้แหละ
ดำนาแถวๆตรงนั้นนะครับแล้วก็ผมก็ลงน้ำตรงนั้นมันไม่ค่อยลึกมัน ไม่มีปลาหรืองูอะไรเลย งูชอบไปชุมอยู่นั่นนะชุมอยู่นะ
อือฮึ
ตรงนั้นตรงที่เรา
งูกินปลาเยอะ
ใช่งูกินปลาเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมงมุมมุมมุมแมงมุมน้ำ
ใครมา ใครมาที่นาเรา
ไม่รู้สิอ๋อสงสัย เขากลับบ้านนะ อ๋อสงสัยเขามานาเขา
ไม่ทางส่วนบุคคล
มานาเขา
ใครวะ
ครับผม
ว้าว
หนึ่งหมาย
ถึงเวลามาดูค่ะ
อันนี้มาดูตอนเย็นนะครับใส่ตอนเช้า
ได้ไหม
โอ้โห มี ปลาบูด้วย
ยะ
นะครับ
ไหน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  ว้า
มีปูด้วยมีกุ้ง10
มีป
กูว่าตัวอันนี้มัน เหยื่อ
เหยื่อยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดแต่ว่าเหยื่อตัวนี้ผมไม่ได้คั่วเขาคั่วไง
อือฮึ
ผมรีบ
ไหนกุ้งอยู่ไหน
กุ้งไม่เยอะหรอก
อ๋อกุ้งตัวเล็กๆโอเค
ไม่เยอะหรอก
อ่ะ
ไอ้สระนี้ กุ้งมันหญ้าแหนสลายมันไม่ค่อยมีมันเลยปลาใหญ่กินหมด
น้ำมัน ครับ อ่ะอาศัย
ดูดิปลาบูเยอะมาก
ปลาบูทองเย็นนี้ได้กินแล้ว
อันนี้คือมันสปริงมันเสีย ก็เลยเอาไม้เสียบไว้ นี่นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับคือ
วิธี
ไอ้ที่มีซิป ผมแนะนำนะครับเห็นไหม2 ทีซิปแตกไม่ดี จะต้องเอาแบบตัวที่มีถุงเอาออกตรงนี้นะครับ
ครับ ได้ปู
มันเอาออกยากนิดหนึ่งไอ้ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแบบมีถุงจะง่ายมากเลย นะครับ ทีเดียวออกก็ หย่อนลงหลวมๆนิดหนึ่งนะครับก็เขย่า เห็นไหมครับ เขย่า
ลงอยู่ไหม
เอาลงอีกเดี๋ยวผม
<laughs>
ทำเหยื่อแบบเต็มสูตรก่อนเดี๋ยวผมจะเอามา เอา พอทำเหยื่อเต็มสูตรแล้วผมจะถ่ายรูปถ่าย วิดีโอ ให้ดูกันชัดๆว่าเต็มสูตรมัน จะได้ผลดีไหม แต่ที่ลองมาก็ได้ผลดีนะ อันนี้สปริงไม่ดีต้องเอาไม้เสียบ10 รูไม่ค่อยดี นั่นนะเห็นไหม
สรุป8 รูดีใช่ไหมคะ
8 รู กำลังดี8 รูกำลังดีโอ้ยหักเลย ไม้หักเลย8 รูกำลังดี
ไปโดนที่สอง
แล้วก็แบบมี
เลยค่ะ ยิงมาแล้วรอบนึงใช่ไหมเมื่อเช้า
เมื่อเช้ามาแล้วตอนนี้พอดีมาตัดหญ้าก็เลย มาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าปล่อยไว้1 วันกับ1 คืนไอปลาบางตัวมันจะตาย
อือฮึ
อ๋อลืมลง
นี่อยู่นี่
เชือกสีเขียวมองไม่ค่อยเห็นต้องเป็นสีแดง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งสะบัดมานะมาทางนี้ก่อน
โอ้
ได้ไหม
อันนี้8 ช่องนะครับ
ว้าว
8 ช่องปลาบู3นะครับ ปู2นะครับ
โอ้พ่อแป๊บนึงหนูขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย
นี่นะครับ ครับมันจะง่ายนะครับเนี่ยฮะเรา ยกขึ้นมาแล้วก็กด นะครับแล้วก็ให้มันหย่อนลง ดึงไว้นะครับหย่อนลงแล้วก็เขย่า
มากองตรงนี้หมดเลย
ใช่ ง่ายมากแบบมีถุงผมสั่งผิดตั้งแต่อันแรกผม
<laughs>
ก็เลยอยากเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆนะครับ หมายที่นาผมนี่มันไอ้นั่นนะครับ ปลาบูเล็ก เอาไปเลี้ยงลงสระ
เอา หากินในยุคโควิด จริงนะ
นี่นะครับ ไอ้เนี่ยนะมันจะดึงเราผูกไปแล้วก็ดึงอย่างเงี้ย แล้วเราก็เขย่า เห็นไหมง่ายมาก เดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มอยู่ตัวนี้ แต่ว่าหมายที่อื่นนี่เยอะนะเดี๋ยววันไหนที่ได้ไปสระใหญ่นะครับ
น้องแบ
กุ้งจะเยอะมากเลย
เดินหาอะไร
ใส่ทีขึ้นมาโอ้โห3 ขีด 4 ขีด
ได้กินก้อยกุ้งไหมวันนี้ ได้เยอะไหมกุ้ง
วันนี้ อูปูปู ปูติดปูติดปูไม่ยอมออก
แบ แบ ไปหาอะไร น้องแบมาด้วยนะคะ
ปลาคาบของเขาเรียกปลาคาบของ
อ๋อนี่เหรอที่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากเลี้ยงปลาคาบของ
เออนี่แหละ
เขาบอกตายง่ายไม่ใช่เหรอ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก ปลาวาฬไม่ถูก ยอมปลาคาบของไงใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูอะ คาบของได้
<laughs>
ปลาวาฬคาบของได้ไง แต่ก้างเยอะครับปลาคาบของติด
แม่แบ
ใส่ไว้
ใจ
เดี๋ยวทำเหยื่อสูตร เต็มสูตรมาใส่ก่อนอันนี้
อยากให้ได้ปลาตัวใหญ่บ้าง
มีด
นี่นะคะน้ำ
ใหญ่สุดก็ 5 ขีด
ติดหน้า คือมา
เคยได้5 ขีด ปลาบู
5 ขีดหรือ5 โล
5 ขีด 5 โลเอาขึ้นไม่ได้
<laughs>
โอ้ยติด ใส่ริม
ลงถึงพื้นไหมเนี่ย
ถึง อันนี้ผมเอาไว้ริมเพราะว่า ปลาซิวปลาสร้อยกุ้งมันจะได้เข้าได้ น้ำมันลึก ประมาณ3 เมตรครึ่ง 4 เมตร ปลาบูเยอะมาก มีแต่ไซส์นี้ ลูกปลาบูปลาบูด้วยอันนี้ต้องเอาไปลงบ่อเลี้ยง
ไปขุนก่อนปะ <laughs> นี่ปู
ครับไปขุนก่อนเนี่ย
ได้เนาะมื้อเย็น
ได้หมก
หมก
หม้อ
หม้อ
อีปู
<laughs> ครับ โอเค
ไป เดี๋ยวทำเหยื่อ ให้เต็มสูตรก่อนแล้วเอาไป ใส่
ไปกลับบ้านเรา
กลับบ้าน
ไป